FC คอมเมนต์บ่
อืม
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
ปวดไหลมาบอกคุณเรา
ก็เอานี่มาใส่นี่
ตาสร้างก็ไปใส่ตาไอ้
ตั้งมันมันแห้งอะ
เฮ็ดตรงไหนบังดู
ไปเอ็ม จ่าเอ็มเปิดดูดิจ่าเอ็ม
แต่เอ็มเอามาเปิดบังดู
ดูใน Google ก็ได้เนี่ยครับ
12ราศี
สองราศี
ราศีตาช่างมันจะมีสองอย่าง
มันจะมีสองตาสร้าง
เออ เจ้าไปดูราศียังอ่ะ
ผมราศีมีนครับ
เปิดเบิ่งก่อนดู
ไม่ราศี
เบิ่ง12 ราศีแล้ว
แต่เอฟเปิดดูสิ
ครบตีแสนนี่ฉลองอะไรเนี่ย ครบตีแสนซับฉลองอะไรเนี่ย
ฉลอง
ครบแล้วเนี่ย
จุ
ฉลองอะไรเนี่ย
บัวหนึ่งตัว
ฉลองอะไร
ลบหมู
ลมหมู เมื่อไปมื่อนี่ เมื่อไปมื่อนี่
อันไหนมาเบิ่งก่อน
สองราศีนี่
ดู
แต่ตาช่างมันอยู่กี่อันตาช่างมันกี่อัน
อันนี้นะสองราศี
แม่นบ่
โรมันอ่ะตัวโรมันอ่ะ
ต้องบอกว่าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษด้วย
สองราศี
ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ได้
ลีโออย่างนี้ลีโอ
โอ้
ลีโอ
อันนี้ที่เขา
ลีโอ
ที่เราตรงนี้ทั้งหลายเก่า
มันต้องอยู่ทางนี้เนาะอันนี้
รีโอนี่
ตอนนี้
เออม้วนม้วน
เอาตอนนี้เรา
รีโอนี่
มีปัญหาเรื่องไหน
ตาช่างกับตาช่าง
ตาสร้างอันเดียว
ตาช่างสองฝั่ง
มีสองฝั่ง
บอ ฟัง
นี่ตาช่างมันต้องเป็นคนถือแบบนี้ไง
มันต้องเอาเวียงมานี่
นี่
อ๋อ
มันต้องเอาเวียงตัวนี้เวียงมานี่
เอาทางมาประกบกัน
ตาช่าง
เห็นไหม
ตาช่างต้องเวียง
ใส่ได้ดิเบิ่งดู
ลุงเบิ่ง
เวียงตัวนั้นตัวมา
เจ้าเบิ่งยังไงเนี่ยบ้องคอยเบิ่งว่ารูปแล้วตาช่างมีกี่อัน
ปิน
ไหนตาช่างเจ้า
ปินไฮลี่โอมาอยู่คือเฮานี่
ล่าล่า
ไหนแล้วไอ้ตัวไหนตัวช่างอยู่ไหนน่ะ
ตาช่างกับอยู่นี่กับอยู่หัน
ช่างนี้หัวกับไทย
คอยเลยว่าปินตัวนี้มาใส่ตัวนี้
ตัวนี้มานี่
คอยคือ
เออพงเจ้ายิบตัวใดเมื่อกี้เดี๋ยว
Yes yes yes
พงจะยิบตัวใดเมื่อกี้พง
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
เออพงจะยิบแผ่นไหนมาใส่นี่
ตาช่างนี้มาอยู่กับตาช่าง
บ่เฮาประกอบพี่ตั้งแต่เฮาอันวางพี่
ประกอบตรงหน้าบ้านคุณแล้ว
อืม
มันก็เลยอยู่ของเพื่อนคุณ
เดี๋ยวหาตัวนี้หาตัวนี้
แกเอาเลยแกเอาเลย
บ่ได้
ไม่เฮาต้องแกะตัวนั้นมาอยู่ทางนี้
แกเร็วแกเร็ว
แกะทำไมบะนี่
เอาที่เกา
ตาช่างไม่เห็น
ไหนอ่ะ
Yes yes
ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไหน
แกออกเลย
หลายตาเบิ่งเบิ่งซอยหน่อย
เออ
โอ้ยแต่อันนี้มันเป็นคนถือ
เออมันเป็นคนถือ
แต่อันนี้มันคน
เอามาประกอบกันมันก็เป็นคนถือคือเก่า
เอา
เอาทั้งนั้นมาประกอบทั้งนี้น่ะนะ
ไอ้ตัวที่ลุงซื้อมา
ขับมาบอกนี่แหละ FC บอกว่าลุง
มันเป็นคนถือเอาข้าง
ติดผิด
เอาเหรอ
แต่อันนี้มันไม่ใช่ลายนี้
เอาแล้ว
ลายอื่นลายเต็มๆเลยดิลายอื่น
เสื้อหนูนี่นะ
มาพี่เมย์มาช่วยดูหน่อย
ครับเกิดเรื่องแล้วสิครับ เกิดเรื่องแล้วครับ เกิดเรื่องแล้วครับสิครับ เกิดเรื่องอะไรน้องเมย์ดูสิ
แบกตะช่างบอกพวกเจ้าดูได้หลายลายเลย
จริง
มันมีหลายลายมากเลย
สิครับ
ๆ มันต้องเอาตาช่างกับตาช่างมาอยู่ด้วยกัน
ผิดเหรอไม่ผิดนะน้องเมย์
ใน
ก็มาตามลาย
อันนี้มันเป็นโรมันใช่ไหมครับลุงเดี๋ยวนะ
หลายลายเลย
พี่น้อง
น้อง
ถือกูบ่นี่
โอเคเลย
ก็ถึงบอลลุง
บ่ถึกบ่ถึกบ่ถึกตัวเนี้ย
ปีนทั้งหุ่นมาใส่
แคนเซอร์ต้องเป็นตัวนี้ cancer ต้องเป็นตัวนี้
เออนี่ของพี่เมย์
แคนเซอร์เนี่ย cancer มันเป็นแคนนิโคอ่ะแคนนิคอนก็ได้
นี่ของพี่เมย์เป๊ะเลยครับ
เออ
มาดู
ว่าอยู่นับได้11
ต้องมาด่วนนะครับ
นี่แคนเซอร์ต้องเป็น
ว่าอยู่นับได้11มันไม่ครบ12
เซอร์ต้องใส่ตัวนี้นี่แผ่นนี้ตรงนี้ เอาออกมานะ
ไอ้ประกอบมาถึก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 
แม่น้องมาต่อย
ช่
ช่วยชีวิตไว้
อุตส่าห์วิ่งมาบอกยังจะไม่เชื่ออยู่
อืม
สังคมเราก็บอกอยู่
แก้ไขใหม่นะ FC
คนจะเคยปลูกกระเบื้องแข้งเลย
เออ
หลายคนช่วยกันดูนะครับ
อืม
น่ะเห็นบ่
นี่
เมียเราแล้วเราเสื้อเมียได้ดีทุกคน
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟังไปเด้อฟังไปเด้อ
เอานะมา
อุตส่าห์โดด
เอียงมาพี่
จักรวาลราศีทุกคนจะผิดเพี้ยนแล้วนะคะ
เอ้ยเอาแล้ว
โทษครับ
เกได้เกได้ดีนี้ไม่แห้ง
เราวางไปยังไม่ถึง10 นาทีเลย
ใช่ว่างเดี๋ยว
กระโดดลงจากศาลามาก่อนนะ
จะหามันแห่งก่อนเลย
ฮะ
จะหามันแห่งก่อน
โอ้ใครหนาใครตายนี่โอ้คนเบิ่งเบิดทั้งโลกนี่นี่ว้าย
เป็นไงว่าจะคุยอยู่กันสร้างไปสร้างดังข้อมูลอยู่ในประเทศเลยดังทั่วโลกประเทศที่เบาอะไร
เดี๋ยวเราต่อจิ๊กซอว์นะ
เออมันต้องอันนี้เนาะเออมันต้องอันนี้มัน
ต้องอ่าน
นี้
อ่านด้วย
ต้องดู
มันต้องลงท้ายด้วย ER
นี่นะครับ FC
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ยกดพ่อกดแม่นะ
ใช่ไหม
ปล่อยว่าคนพ่อคนแม่เลย
แม่นี่เลย
อ๋อนั่นใช่ผู้กาวหุ่นกาว
ไม่จะเฝ้า
วางก่อนวางก่อนวางก่อนเออวางเบิ่งแนวก่อน
อืม
ไม่ตัว Cancer ตัวตะละช่างตัวไหนอ่ะ
ตัวนี้เลยนี่
เอ้าไม่ดี
นี่มากัน
ไปไหนแล้ววะ
มาแม่มาแม่
Cancer ตัวนี้
เขาเรียกบ่ดี
ตรงนั้นแหละ
ตลาดตัวนั้นเสร็จแล้วเขาเรียกบ่ดี
เอา
มันหนวดอะไรเนี่ย2 ขีดน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแม่เอาออก
ไม่ใช่
เอาออก Cancer ตัวนั้นตรงตัวนี้นี่
ต้องดูชื่อภาษาอังกฤษ
กล้ามปูกล้ามปู
ต้องปู
ลุงต้องจับโมช่างโพงสะกดบ่ถือ
Cancer ตรงตัวนี้นี่
โอ้นี่ครับโอ้ปูปู
นี่นะ
เออปู
ไอ้เกินราศีนี่วะ
เออ
Cancer Cancer
ว้าย
โอ้เดี๋ยวพี่เมย์ search คำว่าอะไรอ่ะ
กระเบื้องราศี
กระเบื้องราศี
เอาน้ำมาไหม
ทำไมเราเจอแต่อีกลายหนึ่ง
คอมเมนต์น่าจะเพียบแล้ว
ไม่ลงไปแล้วไม่น่าคอมเมนต์เลย
ก็ยังไม่ได้ลงเลย
ค่อยลงไปแล้ว
ผิดถูกแล้วแหละเราผิดก็แก้นะ
อืม
มาไหม
ดีแล้วมีคนหลายคนทัก
อืม
โอ้ขามันแข็งมาแล้วกันเลย
โอ้นี่ไงมาปุ๊บเจอเลย FC ทางบ้าน
แข่งก็ทุบ
โอ้
ทุบแล้วก็ซื้อใหม่ใช่ไหม
อืม
3,000นะ
อืม
อืม
เราก็ของพ่อของแม่เนาะ
อืม
ก็เพิ่งเคยได้ปูนะ FC
อืม
แล้วก็อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นด้วยนะฮะ
บ้ากว่าอ่านได้อยู่
เอาอ่านได้คือว่าขอเอ็ดพิษนะ
มาอ่านไอ้เคนี่อะไรวะไม่ใช่มันต้อง Cancer นี่ว่ะตัวนั้นต้องเป็น Cancer
วางให้ช่างพงเลยไอ้ข้างล่างอยู่ตรงนั้น
ลุงจับทางได้แล้ว
ของจ่าเอ็มราศีอะไรครับอืม
สิงห์ครับ
สิงห์สิงห์ภาษาอังกฤษอะไรลีโอ
ลีโอ
อืม
รับแกเดี๋ยวนั้น
โอ้
โอเนาะ
เออ
ช้างพงนะ
ช่างพงเนี่ยช้างครับ ราศีช้างอยู่ตรงไหน FC
ช้าง
ไม่มี
นี่หันมาดูหนูนี่
ฮะ
โดดออกจากศาลา
ตัวนี้โดนอะไรวะเนี่ย
อันนี้บ่นี่
ครับ
เบิ่งไฟเพื่อนนะครับ
อันนี้เนาะ
ไฟไม่อยู่ไหม
ช่างไฟสงสัยกลับไปกินข้าวแล้วครับ
ไฟ
สั่งไฟเพิ่นไปธุระเดี๋ยวมาครับ
ชั่วโมงนึง
อ๋อปลั๊กไฟป่ะมีเด้ปลั๊กไฟไป
ไฟเป็นทางไฟ
อ๋อ
แล้วไฟเต็มผมมันโมมา
อ๋อไฟผมมา
อ้าว
นะต้องรอ
มาจากไหนครับ
มาจากตลาด
ตลาดน้อยดีบอกเรียบร้อยฟิว
โมเมนต์ฟิวขาดสบเนาะ
ฟิวขาดบ่
เลยส่งเลยครับ
คุณแล้วจะก็ดึงมาจากคุณปั๊บคุณ
ดึงเสื้อขาวไอ้สายขาว
เป็นได้ทาง คือว่า
ไม่แต่ผมตรวจงานมาเปลี่ยน
อืม
มันเส้นเพราะว่าพาน
อืมโอ้ ถ้าแม่นเซ็นละผ่านเลย
เขาว่าแต่ว่ามีของแม่เลย
ครับ
เอาซองขาวให้นะ
โอ้โห มีซองขาวให้ด้วย FC
มันสังคมไทยจริงๆเอาซองขาว
ครับผมนะ ล่าสุดตอนนี้นะฮะทีมช่างก็
ซองขาวจะ
ได้รับคอมเมนต์มาเนาะบอกว่าปูผิดลายนะครับ ก็ทำการแก้ไขทันทีนะ FC นะฮะ
ไปเลี้ยงกับข้าว
เดี๋ยวมารอลุ้นกันในคลิปต่อไปเด้อสวัสดีครับอดิศรแฟมิลี่เด้อ